พี่โชคกินเผ็ดแค่ไหน
นิดเดียว นิดเดียว ขนาดมาม่าต้มยำกุ้งยังเผ็ดเลย
อ๋อ
คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง
ไม่อร่อยจะตาย
ขึ้นแฮชแท็ก
อร่อย
ผมเกลียดน้ำสมุนไพร
<laughs>
เปิดม่านเปิดม่านเปิดม่านเมื่อกี้เฮ้ยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Uncle D Diary ครับและตอนนี้เราอยู่กันในช่วง Uncle D Challenge เฮ้คลิปที่แล้วเนี่ยนะครับแม่ติดใจเป็นอย่างมากอยากเล่นอีกก็จัดให้นะแต่ไม่รู้ว่าคนดูจะอยากดูหรือเปล่า วันนี้นะครับเราอยู่กับเกม อะไรครับ
ทายผิดกินเป็ด
กินเผ็ด
กินเป็ด
เหมือนเวลาเราเตรียมมุกตลกมานะแล้วแบบความเป็นธรรมชาติอะ <laughs> นะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับเกมทายผิดกินเผ็ดตอนนี้นะเราคอแห้งมากๆนะอยากได้อะไรชื่นใจชื่นใจซึ่งเข้ากับเกมนี้มากนะเพราะว่าเกมนี้นะครับเราจะมาทายรสชาติของน้ำกันสำหรับใครที่ทายผิดนะครับ
ทายผิดกิน อ่า
<laughs> บอกเลยว่าเผ็ดจี๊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 ดวิธีการเล่นของเราเนี่ยครับบอกเลยว่าง่ายๆไม่ต่างจากเกมที่แล้วนะครับและเหมือนจะมีคนนับคะแนนผิดด้วยนะเกมที่แล้วอ่ะ วิธีการเล่นของเรานะครับโดยอย่างแรกนะครับเราจะมีกล่องปริศนานะครับซึ่งในกล่องนี้นะครับจะมีเครื่องดื่มซ่อนอยู่อย่างหนึ่งนะครับโดยที่ เราเนี่ยคนทายเนี่ยจะไม่เห็นว่าข้างในเนี้ยมีเครื่องดื่มอะไรนะครับ
Okay.
ส่วนวิธีการชิมหรือวิธีการดื่มนะครับก็คือ ผมกับลุงดำนะครับจะมีหลอดคนละหลอดนะครับและเราจะดูดไปพร้อมกันนะเราจะเริ่มการทายนะครับว่าเครื่องดื่มที่เราได้ชิมไปเนี่ยมันคืออะไรนะครับและใครที่ทายผิดก็จะโดนทำโทษโดยการกิน
มาม่าเผ็ดเกาหลี
ขออันนี้ด้วย <laughs> ขอลองด้วยโดยคนที่ทายผิดนะครับจะต้องได้รับบทลงโทษอย่างแสนสาหัสนะครับเพื่อไม่เป็นการรอช้านะครับขอเชิญทุกท่านเข้าสู่เกมทายผิดกินเผ็ดไป โหดำมากเลยหน้าตา
อืมใช่ข้างหลังมันสว่างมันเป็นท้องฟ้าเออนั่นแหละ
คิดว่าน้ำเป็นน้ำอะไร
ปาว่าเป็นน้ำ อัดลมแน่เลย
น้ำอัดลมน้ำรสชาติอะไร
อืม ไม่รู้สิ เดาเอา
เราเอา
อืม น้ำอัดลมมันแหละ น่าจะง่ายๆไม่น่ายาก
ต้องเป็นน้ำรสส้ม บอกได้เลยว่าตอนนี้ได้กลิ่นแบบ ผลไม้ผลไม้นะโอเคก่อนอื่นเราต้องวางหลอดเข้าไปในนี้ก่อนนะครับ3 2 1
รู้ยกมือ อ้าวป้าดำ
นมสตรอเบอรี่ นมสตรอเบอรี่นมสตรอเบอรี่
ผิดเปลว
เหมือนเป็นโยเกิร์ตรสชาติหนึ่งขอตอบครับขอตอบครับ
ตอบ ตอบ ตอบไหม
ผลไม้รวม
ถูกไหม
ถูกไหม
ผิดผิดเตียว
บอกเลยว่านึกไม่ออกจริงๆดังนั้นขอ
นมเปรี้ยวรสลิ้นจี่
โอ้
โอ้
ยนมเปรี้ยว
ย
ลิ้นจี่เออใช่ลืม
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ นี่นะครับบทลงโทษของเราเนี่ยพร้อมแล้วบอกได้เลยว่าแดงแดงจริงๆเราเนี่ยลูกผู้ชายอยู่แล้วคำเดียวเนี่ย
กินไม่ให้โดนริมฝีปากจะได้ไม่เผ็ด
จริงเหรอ
ขอน้ำหน่อย
ขอน้ำหน่อย
โอเคครับเพื่อไม่เป็นการรอช้านะครับเรามาเริ่มกันที่น้ำที่สองนะครับบอกได้เลยว่าตอนนี้ได้กลิ่นแบบว่ากลิ่นหวานๆนะกลิ่นแบบ หวานจริงๆหวานเหมือนน้ำแดงๆ
อ้าวเริ่มดูด
อืม
โชคตอบ
น้ำแดงที่ใส่แมงลักอ่ะ
โอ้ยถูกต้อง
มาม่าเผ็ด
คำเดียวเลยเหรอ
งับไปแล้ว
นะครับ
น้ำที่สามน้ำที่สองเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นน้ำที่ เหมือนแบบแก้เผ็ดแก้เผ็ดนะแค่นี้ง่ายๆชิวๆเริ่มไม่รู้รส
ลิ้นเริ่มไม่รู้รสแล้ว
จุ่มหลอดเอาดูด ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันเอ้ยเอ้ยเอาฝารู้
น้ำมะเขือเทศ
คนที่แบบว่าอารมณ์คนที่เกลียดน้ำมะเขือเทศอ่ะ คือมันรู้แหละว่าน้ำมะเขือเทศอะแต่แบบ
เอา ก็ไม่กิน
ก็คือผู้แพ้เนี่ยก็ต้องโดนทำโทษไปตามระเบียบจะบอกเลยแค่นี้ทำอะไรไม่ได้หรอก นี่นะ
เอา โอ้ย ปิดโอ้โหปากแดง ปากแดงเลยไปดูดิ
อ่ะน้ำต่อไปนะ
แม่บอกเลยน้ำเนี้ยแก้เผ็ดสุดๆใช่
แก้เผ็ดเอ้ยหวานหวาน
ลองดูเอาหนึ่งจุ่มดูด
ขอจืด
เกิดอะไรขึ้นพี่โชคเกิดอะไรขึ้น
ดูดเข้าไปซีดอะแบบ ซีดพุพุพุ
น้ำ
เอาตอบใครตอบ
ยาธาตุน้ำแดง <coughs> น้ำยาธาตุน้ำแดง
ถูกต้อง
<coughs> ธาตุกับตัวนี้
เอามันไปไม่ทัน
โดนน้ำอะไรน้ำท่าน้ำแดงยาท่าน้ำแดงไปแล้วก็คือโดนมาม่าอีก
เดี๋ยวทานน้ำแดง
การคอมโบที่ลงตัว นี่เลยนะเน้นๆ โอ้ เหมือนหิวอ่ะเหมือนหิวอ่ะ
คัดคัด คัดคัด
ปากเริ่มชาตาตาในกาแฟ
<laughs>
พาม
โอ้โหแม่เลือกเกมที่ทุกคนไม่ผิดหวังจริงๆเอาเริ่ม
น้ำต่อไปครับทุกคน
เอาเริ่มดูด พี่ชงไม่เอาอาการน้ำนี้ไม่ทำอะไรพี่ชงไม่ได้นะครับ อ้าวพี่ชงตอบ
น้ำมะกรูด
เร็ว ถูกต้อง
ก็คลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับใครอยากเห็นวิชวินมาโดนทรมานก็ กดไลค์คลิปนี้เอาสัก50,000ไลค์
เดี๋ยวได้50,000ไลค์แล้วกินอะไร
กินอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ยาทาน้ำแดง
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.